สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงเวลานี้ happy มีความสุขไหม ถามใจตัวเองนะคะ ถ้าไม่มีเราจะต้อง สร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ เก็บกักความสุขไว้นะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าชีวิตเราก็คือ มันไม่ได้แบบว่าเกิดมาเพื่อมีความทุกข์อะ มันเกิดมาเพื่อมีความสุขนะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้นะคะ ก็คือจุดแข็งที่ได้เปรียบผู้อื่นของคุณเนี่ยคือเรื่องใด ทำไมเราถึงจะต้องรู้จุดแข็งของเรา เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า จุดแข็งของเราเนี่ยบางครั้งอ่ะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนาตัวเอง ไปในเส้นทางที่ถูกต้องก็ได้ นะคะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบ เราไม่ได้แข่งกับใครนะคะ แต่ว่าเราแข่งกับตัวเองไง เมื่อเรารู้จุดแข็งของเราแล้วอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเนี่ย พัฒนาตัวเองก้าวหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง ถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเนาะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง เพราะว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้ใดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง วันนี้คุณได้ไพ่2ดาบนะคะ 6ไม้ แล้วก็คิงถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ The World ก็มานะคะ แล้วก็เด็กถือไม้ The Devil แล้วก็1ไม้นะคะ Strength แล้วก็คิงถือดาบนะคะ ใต้สำรับเป็น5ดาบ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าจุดแข็งที่คุณมีเนี่ย จะตรงกับพลังงานของคุณหรือไม่นะคะ จุดแข็งที่คุณมีเนี่ยเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยคือคุณเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ อะไรเข้ามาเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเลย ถ้าเป็นช่วงเวลาเด็กๆเนี่ยคุณอาจที่จะ ชอบในเรื่องของสมมติว่าคุณชอบในเรื่องของการค้าขาย คุณก็อยากที่จะรู้ว่าทำยังไงเนี่ย ถึงจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากที่พ่อแม่ให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณรู้สึกว่า สิ่งไหนที่มันจะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วสามารถที่จะนำเงินเนี่ยไปใช้อย่างอื่นได้ หรือว่าเก็บหอมรอมริบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเสนอขาย กล้าที่จะพูดนะคะ เหมือนมีหัวทางธุรกิจตั้งแต่เด็กอะ แล้ว สิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือบางพลังงานเนี่ย จะมีทางเลือกเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ย อย่างต่ำก็คือ2ทางเสมอๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าคุณจะเดินทางเดียวไปตลอดอะไรเงี้ย มันจะมีโอกาสให้คุณเนี่ยได้เข้ามาให้คุณเลือก เพราะอะไร เพราะคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไง ไม่ได้แบบว่า น้ำเต็มแก้วอยู่อย่างเดียวเพื่อที่จะเรียนรู้ สิ่งต่างๆได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ แล้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ด้วย แถมมีความมุ่งมั่นด้วย ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันได้อะไรมาง่ายๆไหม ไม่นะ คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งอดทนพอสมควรเลยนะคะ แบบ กล้าหาญน่ะ แม่หมอกำลังมองว่าคุณเนี่ยกว่าจะผ่านอะไรมาได้อะกว่าจะได้อะไรมาเนี่ย คุณทุ่มเท คุณมุ่งมั่น ไม่ได้ทำแบบหล่อแหละด้วยนะ คือคิดอยากที่จะทำอะไรก็แบบศึกษาหาความรู้ หรือว่า ใส่ใจเลย ถ้าเหมือนเด็กสมัยนี้ก็คือเหมือน ถ้าสมมติว่าคุณอยากเป็น เขาเรียกว่าอะไร เกมเมอร์อะ แม่หมอก็ พูดไม่ถูกนะคะ แต่ว่าเหมือนคุณอยากที่จะเอาดีทางด้านเป็นคนที่เก่งในเรื่องการเล่นเกมอย่างเงี้ย คุณก็แบบ ใส่ใจเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยคุณแบบ ไอ้นี่มากไปเปล่า แบบจดจ่อกับสิ่งนี้เกินไปหรือเปล่าหมกมุ่นเกินไปหรือเปล่า จริงๆแล้วคือมันก็มองได้หลายทางอะนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตยังไง แต่จากที่แม่หมอดูแล้วคือไม่ว่าคุณจะอยากที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย คุณจะ เอาใจลง ไปเล่นน่ะ ก็คือใส่ใจที่จะเรียนรู้ อะไรที่มันสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้เนี่ย คุณพร้อมอ่ะ คุณพร้อมที่จะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะคะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานด้วยนะ บางคนเนี่ย มีความคิดที่เป็น ผู้นำอ่ะนะคะ มีความคิดเป็นผู้นำนะคะ พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เรียนมา หรือว่าไม่เคยที่จะทำมาก่อน ก็คือเหมือนถ้าคุณทำงานเนี่ย คุณเรียนมา สายงานด้านหนึ่ง แต่คุณเนี่ยได้รับมอบหมายในอีกหลายๆอย่างที่คุณเนี่ยไม่เคยทำ นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงงานที่คุณเรียนจบมา หรือว่าคุณเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆแล้ว แล้วคุณจะ อยู่หยุดนิ่ง แล้วก็ทำสิ่งนั้นอย่างเดียวนะคะ แต่คุณจะเป็นคนเปิดโอกาสให้ตัวเองอะ อย่างสมมุติว่าเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาบอกว่า ให้คุณ เสนองานให้คุณเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะแบบ กล้าที่จะทำอ่ะถามเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยพูดได้เลยว่า แต่คุณเหมือนคุณอยากที่จะ รู้ว่าตัวเองอ่ะทำได้ไหม เหมือนสู้กับใจตัวเองอ่ะว่า คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะได้รับงาน1หรือ2งานแต่คุณเนี่ยอาจจะได้รับงานมากกว่านั้นเพราะอะไรเพราะคุณต้องการที่อยากที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพมากแค่ไหน นะคะแล้วสิ่งนี้แหละสิ่งที่คุณเนี่ยเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วอ่ะพร้อมที่จะเปิดรับโอกาสเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีตำแหน่งงานว่างที่สูงขึ้นนะคะ มีการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่อย่างที่แม่หมอบอกมาเนี่ยเป็นคนที่ ใฝ่รู้นะคะเรียนรู้ที่จะทำ ไม่คิดที่จะแข่งกับใครไม่คิดที่จะอิจฉาใครหรืออะไรเงี้ยพัฒนาตัวเองแข่งกับตัวเอง คุณจะได้รับโอกาสนั้นเสมอนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก แต่มันจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่คุณเนี่ยได้สูญเสียไป ถามว่า มันมีคนอิจฉาไหมมันมีคนที่เขามองเราเป็นแบบ คู่แข่งหรืออะไรไหมมีแน่นอนค่ะ มันไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะแต่ มองแล้วคุณไม่คิดจะแข่งกับใครอ่ะ แข่งกับตัวเองก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะเรียนรู้งานก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วแล้วแถม จะมีใครรู้บ้างว่า โต๊ะทำงานคุณเนี่ยสิ่งที่คุณต้องมีคืออะไรคือยาหม่องแม่ลำไยเนี่ย ไม่ได้ถูกๆด้วยนะคะหมดไปกี่ขวดแล้ว กรดไหลย้อนกับ ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยใครจะมารู้บ้างว่าวันหนึ่งเนี่ยเราปวดหลัง <laughs> ปวดไหล่แค่ไหนถูกไหมนั่นแหละคือสิ่งที่คุณเนี่ยได้เจอมาคุณไม่คิดจะแข่งกับใครเลยนะคะแต่ สิ่งที่แม่หมออยากที่จะ นำเสนอณหัวข้อนี้มันคืออะไร คือ ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครอ่ะแข่งกับตัวเองเนี่ยแหละแล้วแค่รู้ศักยภาพที่เรามีนะคะแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเห็นศักยภาพที่เรามีทั้ง ความเก่งของเราอ่ะมันจะฉายแววออกมาเองโดยที่เราไม่ต้องพูดด้วยซ้ำนะคะแต่ขอให้คุณเนี่ย บางพลังงานนะถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่แม่หมอบอกแต่คุณกำลังแบบว่า กำลังคิดว่ามันจะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คิดว่า ทำเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ เมื่อมีโอกาสเข้ามาคุณจะได้รับโอกาสนั้น แต่ว่าให้ทำไปแบบไม่ต้องคาดหวังอะนึกออกปะ แค่รู้ว่าตัวเองอยากทำนะ อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในระดับไหนนะคะ ถ้าคุณทำโดยที่คุณไม่คาดหวัง ไม่ คิดจะแข่งกับใคร ไม่อิจฉาริษยาใครอย่างเงี้ย คุณจะทำด้วยใจที่มันแบบ เช้ามาแล้วมันเหมือนแบบไม่กดดันอะแต่ถ้าคุณคิดที่จะแข่งกับใครนะคะ หรือเอาชนะใครอะ เช้ามาเนี่ยคุณจะเหนื่อย เพราะว่าคุณจะต้องตื่นมาแล้วคุณจะมีความกดดันตั้งแต่ตื่นนอนเลยว่า ต้องไปแข่งกับคนนู้นอีกแล้วเหรอ ต้องพยายามมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเราทำโดยที่แบบชิลๆของเราไปอ่ะ ทำได้ไหม เหนื่อยไหม เหนื่อย แต่คือแบบพยายาม เดี๋ยวถ้ามันเสร็จแล้วความภูมิใจมันจะมาเอง อันนี้แม่หมอยกตัวอย่าง ตัวแม่หมอเองนะ เวลาก่อนหน้านี้แม่หมอทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ย ได้รับมอบหมายอะไรที่มันแบบ ยากไหม ยาก ยากเกินตัว มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเรียนมาเลย อะไรคือ สิ่งที่เราต้องไปดูแลในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับวิศวะ แต่ แรกเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก แต่พอทำไปแล้วแบบ เฮ้ย ก็ทำได้นี่หว่า นะคะ ทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้สิ่งนี้ตอนแรกๆอะนะ คือแบบแต่อยากรู้ว่าตัวเองอะทำได้ไหม พอผ่านจุดนั้นมาแล้วแบบ ก็ทำได้นี่ แล้วคนอื่นมองเห็นศักยภาพ โดยที่เราอะไม่ได้คาดหวังเลยว่าใครจะมองเห็นไหม แต่พอทำได้แล้ว ทุกคนมองเห็น มันก็เหมือนเป็นกำลังใจอะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองเนี่ย ก็ คิดถูกแล้วนะ ที่เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นจากหน้าไพ่ พลังงานที่คุณเข้ามาดูเนี่ย คุณเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมที่จะเรียนรู้ แข็งนอกอ่อนใน สเต็งเนี่ย เอาชนะเสือด้วยมือเปล่า เอาชนะสิงโตด้วยมือเปล่าเนี่ย เพราะอะไร เพราะคุณกล้าที่จะชนไง แต่จริงๆแล้วคุณน่ะไม่ได้อยากที่จะแบบมีปัญหากับใครหรอก หลีกเลี่ยงด้วยซ้ำนะคะ อะไรที่คุณคิดว่า มันยอมได้คุณก็ยอมนะ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห แบบ ต้องฉันต้องชนะ ฉันต้องโดดเด่นกว่าใคร คุณไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะ หรือบางคนเนี่ย เป็นคนที่รอบรู้ด้วยนะ ไม่ว่าจะ เรื่องใดก็แล้วแต่ นะคะ The World เนี่ย คุณสามารถที่จะออกเดินทางคนเดียวก็ได้นะ กล้าที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ถ้าคุณอยากที่จะไปเที่ยวประเทศนี้นะคะ แต่ไม่มีความพร้อมเลยในเรื่องของภาษาหรืออะไร แต่ใจมันกล้าที่จะออกเดินทาง อยากที่จะไปรู้ว่า อยากเพื่อนก็ไม่ได้มีไปด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งการทำงานมันก็แบบไม่ได้มีความพร้อม ทุกคนจะพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย ตรงกันเวลาตรงกันหรืออะไรเงี้ย แต่คุณเนี่ยสามารถที่จะกล้าที่จะออกเดินทางคนเดียว กล้าที่จะออกไปเรียนรู้ว่าแบบ เฮ้ย ประเทศนี้เราอยากไปมานานแล้วนะ มันจะเป็นเหมือนที่เราคิดฝันไว้ไหม คุณกล้า ไม่รู้หรอกว่าต่อไปจะเจอกับอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ มีทัศนคติที่ดี แล้วก็เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราไม่รู้อะไรแล้วเราต้องไปเจอกับ ปัญหาหรืออุปสรรคข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่คิดเร็ว นะคะ กล้าที่จะแก้ปัญหากล้าที่จะพูด ถ้าภาษาอังกฤษไม่เก่งก็กล้าที่จะพูด กล้าที่จะสื่อสาร หรือหัวมันจะคิดได้เองเลยว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไงนะคะGoogle Translate หรือใช้วิธีภาษามือหรืออะไรก็แล้วแต่ หัวคุณจะคิดไปได้ไวกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าคุณมีความกล้า และก็กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งต่างๆ แล้วบอกได้เลยนะคะว่า จุดแข็งที่คุณมีอย่างที่แม่หมอบอกไปเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย มีเติบโตเป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงานพูดได้เลย เพราะคุณจะมีภาวะในความเป็นผู้นำสูงมาก นะคะ ไพ่คิงเหรียญขึ้น พร้อมกับไพ่คิงดาบขึ้น นะคะ คิงดาบเนี่ยคุณจะมีความคิดที่ เป็นผู้ใหญ่อะ มีความคิดที่ กว้างนะคะ ไม่ใช่มีกรอบความคิดที่แคบ คิดที่กว้าง เปิดรับ อะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอ นะคะ แล้วก็ คิงเหรียญเนี่ย มันจะนำมาซึ่งเงินทองมาให้กับคุณ พูดได้เลยนะคะ แล้วทำอะไรเนี่ย ถ้าทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย ไพ่หกไม้ขึ้นมาเนี่ย มันมีแต่ความสำเร็จนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ กว่าจะได้มา แต่ถามสำเร็จไหม สำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วมีแต่คนชื่นชมด้วย เมื่อสำเร็จแล้ว เพราะเขาเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ความใส่ใจ นะคะในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้ว โอกาสเนี่ยมันจะเข้ามาเรื่อยๆ โอกาสในด้านการงานเนี่ย มันจะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาหาคุณเรื่อยๆโดยที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึงด้วยซ้ำ ได้รับมอบหมายอะไรที่มัน ทำให้อึ้งหลายหน นะคะ อย่างแรกเลยที่อย่างที่บอกเลยว่าโอกาสจะมีเข้ามาบ่อยๆถ้าคุณเปิดรับโอกาสนั้นๆนะคะแค่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกดดันตัวเองทำแล้วทำให้มันมีความสุขอะ แต่ก็ให้ปรับสมดุลในตัวเองด้วย นะคะรู้ว่าเวลาไหนมันต้องสมควรพักผ่อนก็พักผ่อนไม่ต้องมุ่งมั่นจนเกินไป ถ้าเหนื่อยแล้วก็หยุดพัก นะคะกินกาแฟวันหนึ่งใครจะรู้บ้างว่ากินกาแฟกี่แก้วแล้วนะคะเพื่อให้สมองมันไบรท์ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะแต่แม่หมอเป็นตอนทำงานน่ะ แต่ก็ถ้าสมมติมันมีผลกับร่างกาย ถ้าเรารู้ว่าเราแบบ กรดไหลย้อนมันขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องลดนะต้องปรับ balance ตัวเองออกกำลังกายให้มันทำงานแล้วมันมีความสุขอ่ะ อย่าจมปักกับงานจนเกินไปนะคะนึกถึงร่างกาย ดูแลร่างกายให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าร่างกายคือมีความสำคัญที่สุดนะในชีวิตของเรานะคะงานสำคัญไหมสำคัญพอเวลาเราทำงานเราจะลืมมอง เราจะลืมอย่างอื่นไปหมดอะ รู้แค่ว่าอยากที่จะทำงานให้เสร็จอะไรเงี้ยแต่เราลืมมอง คนรอบข้างไปก็ได้อาจจะลืมนึกถึงคนรอบข้างคนรักอะไรเงี้ย ก็ทำยังไงก็ได้ ให้เรามีชีวิตที่สมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อะไรที่มันเหนื่อยเกินไปก็หยุดพัก นะคะ สายตามันล้าแล้วก็วางได้เลยนะคะหยุดพอนะคะออกไปรีแลกซ์ออกไปผ่อนคลาย นั่นแหละ ให้ชีวิตมันมีความสุขกับการทำงานด้วยไม่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจจนเกินไปแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นนะคะทำงานให้มันมีความสุขอ่ะ เนี่ยแหละชีวิตเรา มันต้องปรับสมดุลปรับ balance ให้ชีวิตเราเนี่ย มันเดินหน้าไปด้วยแล้วก็มีความสุขในการทำงานมีความสุขในการใช้ชีวิตด้วย นี่คือจุดแข็งของคุณนะคะถ้าใครที่ยังหาตัวเองไม่เจอลองดูนะคะไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเอง แข่งกับตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขจากการทำงานถ้าอะไรที่มันทนไม่ไหวแล้วก็ลอง เลือกหนทางใหม่ดูนะคะชีวิตมัน ไม่ได้ว่าต้อง จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งปีทั้งชาตินะ ถ้ามันหนักเกินไปแล้วก็ลอง ถ้าคิดอยากที่จะเปลี่ยนงานใหม่ คุณสามารถทำได้นะคะ แต่แค่ว่าคุณจะต้องวางแผนในเรื่องของการงานการเงินให้ดี เท่านั้นเอง หรืออะไรที่มันไม่กล้าทำก็ลองดู หารายได้ หางานอดิเรกทำนะคะ ที่มันสามารถที่จะทุกคนมีเวลาเท่ากันนะ แต่ว่าจะจัดสรรเวลา ทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ เกิดเป็นรายได้ ที่มัน ไม่ได้มาทางด้านทางเดียวอะ่ะ เรามีโอกาส เราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องหรือยังนะคะ มันไม่มีอะไรที่ถูกต้องเสมอหรอก แต่มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขอะ ถ้าเราทำแล้วมันมีความสุข ตื่นขึ้นมาแล้วคิดอยากที่จะไปทำงาน อยากที่จะทำในสิ่งต่างๆที่เราอยากทำเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นความสุขของชีวิตแล้ว นะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ แต่ว่าหัวข้อคลิปนี้แม่หมอมองว่าคุณ เป็นคนที่ มีศักยภาพในตัวเองมากๆ ถ้าใครยังไม่ถึง ยังหาตัวเองไม่เจอ ลองดูนะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ลองให้ตัวเองเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วดู แล้วคุณจะมองเห็น เส้นทางต่างๆได้ หลายทางได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มองเห็นศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อมีคนเสนอโอกาสมาให้แล้วก็ พยายามถ้ามันไม่ได้หนักหนาเกินตัวก็ลองทำดูนะคะ ไม่ใช่อะไรมาก็ปฏิเสธหมด นะคะ ลองดูเนาะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ